สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรามาที่บ้านจ่าบูนสายสองอีกแล้วนะครับ วันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปตื่นเต้นกับอ่ากล้วย พันธุ์เกษตรครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าจะตื่นเต้นขนาดไหน หวีใหญ่หวีเยอะขนาดไหนไปชมกันเลยครับ เอามาแล้วครับ เรามาเจอจุดหมายปลายทางแล้วนี่แหละครับ โอ้โห อีกแล้วครับท่านดูครับ หวีเยอะแล้วก็หวีใหญ่ด้วยนะ ไม่ธรรมดานี่ต้นดูดูให้ต้นให้ดูต้นครับ นี่คือต้นเขาละลำต้นใหญ่ สูงนี่น่าจะถึงสองเมตรไหมจ๊ะ
น่าจะถึง
สองเมตรเนาะ สองเมตรดูลำต้นใหญ่มากครับผม นี่อีกเครือหนึ่งครับท่านผู้ชมโอ้ ติดติดกันเลยนะเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ทำให้ลูกเล็กลงนะครับลูก เท่าๆกันเลยครับสูสีกัน อ่าหวีนี้น่าจะเยอะกว่าครับนี่ถึง น่าจะสิบหวีขึ้นเนาะ
เกิน
เกินนะ
สิบห้าขึ้นอ่ะ
อ่าสิบห้าหวีครับนี่โอ้ ตัวนี้ก็เริ่มจะสุกแล้ว เพราะวันสงกรานต์พอดีเราก็เลยจะต้องจัดการเอาลงมา <laughs> เพราะว่าหยุดหลายวันแล้วที่นี่มันจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าถ้าสุกพร้อมกันแล้วก็ ยากเลยล่ะ
บาดเจ็บ หวีบาดเจ็บอีก
ครับผม หวีบาทเดี๋ยวเรามาดูอีกเครือหนึ่งครับ โอ้ ตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่นะสองหวีสองเครือนี่ใหญ่มากๆเลยเดี๋ยวเราจะจัดการนะครับตอนนี้จะต้องเอาไม้ค้ำนี่ออกก่อน ตามธรรมเนียมครับโยกโยกโยกโอ้โหหนักเหมือนกันนะ นี่แหละหั่นออกมาแล้วครับชิ้นเล็กๆน้อยๆมันจะหาที่ ที่จับหรือที่หั่นยากหน่อยครับดูดิ
ละเอียดยิบเลย
มันติดกันเลยอะ
อี
หาช่องทางที่เขาเรียกว่าที่จะไปหั่นนี่
อุ้มอุ้ม อุ้มอุ้มอุ้ม
อุ้มหน่อยใช่ไหมอ่ะ
อุ้มล่างนะ
อุ้มอุ้มไว้แล้ว มือหนึ่งก็ถือกล้องอีกมือหนึ่งก็ <coughs> ช่วยอุ้มครับอุ้ยหนักเหมือนกันครับได้ครับได้เดี๋ยว
เอานะ
เดี๋ยววางลง
เออ
หนักครับ
เงินหมื่นจะร่วง
เดี๋ยวให้ดูก่อนโอ้โห นี่นะครับผมหั่นเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้ เพราะเราถือมือเดียวนะครับ
กลัวเสียที่
เดี๋ยวยังอีกครับนี่โอ้
กลัวเสียที่นกเนี่ย
อันนี้ชิ้นสุดท้ายครับ อ่าอย่างนี้เราก็ประคองอีกแล้วครับผมเช่นเคย ยางก็หยดอยู่ครับหยดหยดย้อยๆอยู่ อาจารย์ช่วยประคองด้วยนะ อ่า อ่าแล้วครับ ใช้วิธีสองคนนะครับถึงจะเอาลงได้ เพราะกล้วยพันธุ์เกษตรนี้เป็นกล้วยที่หวี เยอะมากแล้วก็หวีใหญ่ อันนี้ผมน่า งวดก่อนนั้นสิบห้าหวีครับงวดนี้น่าจะ
เกิน
เกินอยู่ครับอู้ยาวค่อยๆลงนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โอ้ลืม
ฮะเก็บเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม และอีกหวีเอ่อเครือนี้ก็จะเป็นเครือต่อไปที่เราจะได้เก็บกัน
อันนี้ใกล้
น่าจะหลังจากสงกรานต์นะครับผม
อันนี้ไม่มีปุ๋ยอ่ะอันนี้ดินล้วน
นี่ อันนี้คือไม่ไม่ต้องมีปุ๋ยเลยใช่ไหม
ๆอ่าดินล้วนๆเลย
ของเขาปกติธรรมดาเลย
ดินล้วนๆฝี
เนี่ยจะบอกว่ามันมีเคล็ดลับด้วย
ฝีมือ
แต่ว่าพื้นเนี่ยทำยังไงครับพี่จ๋าเออต้องเอาใบมันกบไหมหรือยังไง
ใบกบไปคนต้นน่ะ
อ๋อบนโคนต้นธรรมดานี่ครับนี่ดู
นี่ดูอันนี้เนี่ย
เรามาดู
เกินสิบห้าแล้วนะ
โอ้โห เนี่ย
เกินสิบห้า
เยอะใหญ่แล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
เกินสิบห้าแล้วนะ
นี่อยู่บนหลังคาพอดีเลยหลังคานี่ช่วยประคับประคองไว้ไม่ให้
ลำลำต้นเป็นไง
หลุดเลย โอ้โหต้นนี้ลำต้นสูงกว่าอันอื่นเนาะจ้ะ
ใช่
โอ้ดูดิเดี๋ยวดูใกล้ๆครับ ดูลำต้นนี่ใหญ่มากๆเลยแล้วก็สูงกว่า ต้นอื่นๆนะครับสังเกตเพราะว่า อ่าเราจะสังเกตว่าที่ต้นสูงก็อาจจะสาเหตุมาจากมันจะมีอ่าหลังคาตรงนี้บังก็จะหนีเพื่อจะไปรับแสงครับ เนี่ยก็เลยกระดึบขึ้นไปสูงมากๆเลยเดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่งครับ โอ้โหดูดิ สูงแซงเกือบจะเท่าต้น ต้นอะไรครับต้นนั้นนะ
ไม่รู้
มัน
รอลูก
ยังไม่แน่ใจครับว่ามันทุเรียนหรือเปล่านะ
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ไม่น่าใช่เนาะ
เออทีแรกว่าทุเรียนไม่ใช่แล้ว
เออ ที่แรกที่แรกก็ว่าว่าทุเรียนแต่ปลูกไปปลูกมาก็
ไม่ใช่แล้ว เหมือน
ชักจะลังเลแล้วไม่ไม่
จะเป็นอินทผลัมหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้
ไม่น่าจะใช่เออน่าจะเป็นต้นอื่น นี่แหละครับบ้านจ่าบ้านสวน คือสวนนี่อยู่หลังบ้านนะครับนี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวสังเกตดูว่าแก โหทำดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นมะนาวกล้วยครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้แต่ว่าการปลูกนี่นี่กอเดียวนะ กอเดียวมันจะแตกออกใหญ่ขนาดนี้ แกบอกว่าเคล็ดลับในการที่จะให้ลูกมันลูกเยอะลูกใหญ่ลูกยาว หรือเครือใหญ่นี่
ปล่อยธรรมชาติอย่างเดียวเลย
เออปล่อยธรรมชาติเลยนี่เห็นไหมต้น
ถ้าไปตัด
สูงอุดหลุด
ถ้าไปตัดยอดแล้วไม่ไม่ใหญ่
ถ้าตัดยอดนี่มันจะเป็นการเหมือนกับไปคุมกำเนิดเนาะ
ไม่ อืมไม่ใหญ่
ถ้าเหมือนไม่ใหญ่เหมือนเดิม
ลูกก็ไม่อวบเลย
เออลูกไม่อวบไม่ใหญ่
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถือว่าดีแล้วนะแล้วหวานมาก
ครับเคล็ดลับก็มีประมาณนี้ครับ ครับผม นี่หวานครับ
หวาน
ยอมรับเลย
สุดยอด
ใครเห็นใครก็อยากได้ครับนี่ที่บ้านจ่าบ้านสวนหลัง
คือมือ แต่ จำนวนหวีมันก็ใหญ่เยอะเยอะเลย
อ่ามันจะถ้าใครเอาไปทำเกษตรเพื่อทำการค้าขายเนาะก็จะดีมากกันเนาะ
แจ๋วเลยโอ้โห
ทำอย่างนี้นี่
มีอย่างนี้นะ
พันนี้
ปีหนึ่ง
สักเขาเรียกว่าสักสิบกอเนาะจ่า
สี่ โอ้โห
ยิ้มได้เลยเนาะโอ้อย่างนี้นี่
เออ ปี ขนาดนี้ปีหนึ่งสิบ
สบายสบายเลย
สิบ
นั่นแหละ
สิบห้าหวีได้นะสิบห้าเครือนะเกือบสิบห้าเออ
นั่นดิ สิบห้าเครือใช่ ก็ดูต้นนี่โอ้โหดูขยายออกไป
ก็ไปขายทีนึงขายทีนึงสี่ห้าร้อยนะ
นั่นแหละไม่ต่ำกว่าสี่ห้าร้อยนี่ขายแบบราคากันเองเนาะ
นี่ เออไม่รู้ตอนเนี้ย
ดีมากๆเลย ถ้าใครสนใจที่จะทำอะไรอย่างนี้ก็นี่แหละใช้หลักของของจ่าเขา
แต่เรา แต่เราไม่มีพันแจกแค่นั้นแหละ
อ่าครับผม ตอนนี้ก็หาได้ทั่วไปเนาะพันธุ์เกษตรที่ตามจังหวัดตามอำเภอก็มีขาย
ได้ได้มีที่เขาขายเนี่ย มีนะ เห็นที่เขาทำสวนนั่นนะแล้วก็ใหญ่ๆอย่างเงี้ยมี
อ่า ครับผม ครับผม
อันนี้เราปลูก
วันนี้ก็มาคุยกับ
เราปลูกเล่น
เอ่อจ่าสวนหลังบ้านก็คือปลูกเพื่อการเรียนรู้ด้วยปลูกเล่นๆก็บอก
เนี่ยเนี่ยเหมือนอันเนี้ยอันเนี้ยเหมือนตัดยอดนะเนี่ย
ครับผมอืม
นะ เครือน้อย
คล้ายๆเนาะ
เครือน้อยแต่อันเนี้ยกลัว
คล้ายตัดยอด
กลัวจังเลยกลัวจะไม่ออก
อืม
กลัวจะไม่ออกปลี
เออใช่ เอ๊ะมันออกยังไงเหมือนกับมีสองต้น <laughs> ดูลักษณะนะ
นั่นเนี่ย
เออแปลกๆดีครับผม
มันโดนตัดยอดหรือเปล่าหรือเหมือนจะไม่ออกปลีด้วยเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่
เนี่ยแต่ใบสั้นขึ้นแล้วนะ
ปกติมันจะออกกันเนาะ น่าจะออกอยู่จ้ะ
ใบสั้น อืม
เนาะ
ใบสั้นออกแล้วนี่นี่ใบสั้นเนี่ยเห็นไหม
เออใบเนี่ย สังเกตถ้าเกิดว่าใบสั้นออกเสร็จแล้วก็จะตามด้วยปลีออกครับผม
เออ เออ
วันนี้ก็ได้ความรู้พอสมควรครับจากจ่าบูลเนาะ ขอบคุณครับคุณพี่สวัสดีครับอาทักทายนิดหนึ่งครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ